สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันแรงงาน แต่ว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างจะปิดหมดเลย วันนี้ก็เลยแม่ไผ่ก็เลยจะต้องไปซื้อของ แต่วันนี้จะไม่ขับรถไปซื้อของค่ะ วันนี้จะมาปั่นจักรยานไปซื้อของกัน ไปค่ะ ไปซื้อของด้วยกัน <laughs> อากาศดีมาก ดีสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ <laughs> ปั่นจักรยานนะ ตอนนี้อากาศแค่ 18 องศาค่ะ ดีสุดๆ ปั่นจักรยานสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศระหว่างสองข้างทางด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นบรรยากาศภายในโซนหมู่บ้านที่แม่ไผ่อยู่นะคะ เป็นโซน area ที่แม่ไผ่อยู่ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงลมหรือเปล่า <laughs> กำลังปั่นต้านลมนะคะ ต้องขออภัยถ้าเกิดมีเสียงลมด้วยเนาะ อากาศดีมากๆค่ะ โซนที่แม่ไผ่อยู่น่าจะเป็นโซนที่เขาเรียกว่า residential area นะคะ จะมีแต่บ้านคนไม่มีร้านค้า อันนี้เราจะเป็นทางจักรยานกับทางคนเดินค่ะ รถห้ามวิ่งผ่านเนาะ เราก็ลัดเลาะมาออกเพื่อที่จะไปตรงข้ามถนนเส้นหลักไปอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านค่ะ แม่ไผ่ไม่ได้อยู่ในตัวหมู่บ้านเนาะ เราก็จะต้องเข้าไปซื้อของที่ตัวหมู่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้นะคะ ต้องรอให้รถจอดก่อนค่ะ Dank u Dank u ตรงนี้เป็นทางม้าลาย ซึ่งถ้าเกิดมาพร้อมกับจักรยานเนี่ย เราจะต้องหยุด แล้วก็จูงจักรยานข้ามนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทางจักรยานเป็นทางม้าลายสำหรับคนเดิน ถ้าปั่นจักรยานมาจะต้องหยุด แล้วก็จูงจักรยานข้ามไปค่ะ ทีนี้เราก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีคุณตาคุณยายมาปั่นจักรยาน <laughs> ได้ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของภายในหมู่บ้าน หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งตัวหมู่บ้านเนาะ เราก็จะ ขับปั่นปั่นไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะคะ จะเป็นลูกระนาดที่เขาเอาไว้ให้ ชะลอรถชะลอความเร็วค่ะ จำกัดความเร็วที่แค่ประมาณ ไม่เกิน 30 แต่บางทีคนก็ มาเร็วๆ คนก็ เหยียบเกิน 30 อ่ะเนาะ เขาก็เลยต้องมีลูกระนาด <laughs> เครื่องบิน take off อีกแล้วค่ะ <laughs> นั่นคือ รถเขาก็จอดให้เราไปก่อนนะเมื่อกี้ ขอบคุณมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ยังมีไร่ของเกษตรกรแถวนี้อยู่นะคะ ที่เขาไม่ได้ขายเพื่อให้ เอาไปทำสร้างแบบสร้างบ้านอะไรเงี้ย ก็ยังมี ข้างหลังตรงฝั่งนู้นก็เป็นป่าค่ะ โอ้ <laughs> ปั่นไปปั่นมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ปั่นไปด้วยพูดไปด้วยเหนื่อย เห็นได้ยินเสียงงูเห่าไหมคะเนี่ย หอบเป็นงูเห่าเลยตอนนี้ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ 18 องศา บรรยากาศดีดี ดีมากๆ นี่ค่ะ บ้านเรือนที่นี่ก็น่าอยู่น่าอยู่ค่ะ ทุกบ้านน่าอยู่มาก แล้วก็ ผู้คนแถวนี้เขาก็ รับผิดชอบหน้าบ้านของตัวเองดีนะทำความสะอาด ทำให้บ้านสะอาดสะอ้านน่าอยู่อยู่เสมอ เราจะไม่ไปทางนี้นะคะ เราจะไปทางนี้แทน <sighs> ขอปั่นกินลมแบบ ขอปั่นกินลมแบบช้าๆนะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย เหนื่อยมากเหนื่อยมาก แต่ว่าก็ได้ออกกำลังกายนะ เนี่ยข้อดีของการปั่นจักรยานคือมัน ได้ออกกำลังขานะ เนี่ยค่ะ บ้านเรือนน่าอยู่น่าอยู่ นั่นรถอะไรนะ ด้านหน้าที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะคะ ตรงที่มีคนยืนอยู่ตรงนั้นจะเป็น ฟุตบอลคลับค่ะ ของหมู่บ้านแม่ไผ่เนาะ เป็นคลับฟุตบอลแล้วก็มีสนามเทนนิสด้วย นี่ค่ะ เข้าไปก็จะเป็นคล้ายๆ sport club ละค่ะ เป็น football club ของหมู่บ้านแม่ไผ่ เราจะเข้าไปตรงนี้ค่ะ ซอยเล็กๆตรงนี้ ซอยนี้น่ารักมากเลย ซอยเล็กๆ น่ารักน่ารัก นี่นะคะ แม่บ้านออกมาทำความสะอาดหน้าบ้านตัวเอง น่ารักเนอะ แม่ไผ่ก็ วันปกติถ้าอากาศดีก็จะออกมาทำความสะอาดบ้านทำสวนแบบ ที่คุณป้าข้างหลังทำนี่แหละค่ะ สวยงามสวยงาม นะคะ ก็จะมีดอกไม้ต้นไม้ ดอกไม้เริ่มแบบว่าออกดอกแล้วนะคะ ดอกไม้ที่ออกดอกในช่วงสปริง นี่ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ จำได้ไหมเอ่ย ที่เวลาแม่ไผ่มาตลาดวันอาทิตย์ที่หมู่บ้านนะคะ แม่ไผ่จะชอบมาปาร์คตรงเนี่ยค่ะ ด้านหน้าปราสาทตรงนี้แหละ แล้วก็จะเดิน ไปตามถนนเส้นนี้ นี่แหละค่ะ ว้าว สวยจังเลย ตอนที่พามาเดินตลาดวันอาทิตย์ครั้งก่อนนู่น 2-3 เดือนที่แล้วเนาะ ต้นไม้ยังกร่นอยู่เลยค่ะ วันนี้ต้นไม้ แตกยอดออกใบแล้วนะ สวยมากๆ มีเสียงเครื่องบินเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่า เครื่องบินจะ take off ทางฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ จริงๆก็ทั้ง take off และ landing เนาะ เพราะว่าหมู่บ้านแม่ไผ่น่าจะอยู่หลัง airport ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโซนที่เครื่องบินขึ้นลงนะคะ ก็จะได้ยินเครื่องบิน อยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละค่ะ แต่ก็ ไม่ได้ เป็นเสียงรบกวนอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ อยู่จนชินแล้ว ว้าว ดีมากๆเลยวันนี้ สุดยอด อากาศดีมาก จริงๆเมื่อเช้ามีตลาดนะคะ ตลาดวันอาทิตย์ แต่ว่าแม่ไผ่ไม่ได้มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปนี่นะคะ เพื่อไปคาฟู เนี่ยค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว ถ้าเพื่อนๆจำบรรยากาศที่แม่ไผ่พามาเดินตลาดวันอาทิตย์ได้เนาะ แม่ไผ่จะต้องเดินผ่านโซนนี้ แล้วโซนข้างหน้าก็จะเป็น ที่ตั้งของตลาดค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดวายแล้ว <laughs> เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อย ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปอีกฝั่งถนนหนึ่ง นี่นะคะ ตรงนี้คือร้านคาฟูที่แม่ไผ่จะมาซื้อของ ไปเดี๋ยว เราจักรยานไปจอดกัน โอเคจอดไว้ตรงนี้แหละค่ะ เข้าไปซื้อของกัน ดูด้านหลัง สวยจังเลยวันนี้มันมีแดดสวยมาก นี่เลย โอเค เดี๋ยวจอดรถก่อนนะคะ ตอนนี้รถหนักมาก โหลดมาหนักมาก <laughs> รถเปิดประทุนของดิฉัน โหลดของมาหนักมากค่ะ เมื่อกี้ซื้อของได้ของมาเยอะเลยค่ะ ในนี้ก็จะมีขนมปัง มีเนื้อสัตว์ มี ผักนะคะ พอดีว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดน้องนีลส์ค่ะ ก็มาซื้อของไปทำอาหารวันเกิดน้องนีลส์เนี่ยค่ะ มีแตงซูกินี่นี่น้ำของแม่ไผ่อยู่นี่ โอเคไป นั่งกินน้ำกัน บรรยากาศรอบๆค่ะ อันนี้คือบรรยากาศข้างหน้าที่แม่ไผ่นั่งอยู่นะคะ โอ้โห สวยจังเลยอะในวันที่มีแดดอะสวยมากเลยค่ะ ตรงนู้นคืออะไรเอ่ย ห่านหรือเปล่า น่าจะห่านนะคอยาวๆแบบนี้ นู่นนะคะ มีห่านด้วย มีพ่อพ่อแม่แม่เขามาเดิน พาลูกมาเดิน น่ารักเชียว ดูแล้วก็นึกถึงเมื่อก่อนสมัยตัวเองมีลูกเล็กๆเนาะ น่ารักเนาะ เดี๋ยวเราจะ ปั่นไปอีกทางหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เรามาจากทางด้านหลังเนาะ มาจากซอยเล็กๆซอยนั้น แต่ตอนนี้เราจะปั่นไปอีกซอยนึงค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศรอบๆในตัวหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านแม่ไผ่เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ อยู่หลัง airport ถึงจะไม่ได้อยู่ในชนบท เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างก็เป็นหมู่บ้านเมืองอะเนาะ อยู่หลัง airport แต่ก็เงียบสงบดีค่ะ เงียบสงบมากๆ ผู้คนน่ารัก <laughs> ซ้ายมือเป็นน้องๆสเกลนะ ลูกเสือ เขามาทำกิจกรรมกันวันอาทิตย์ นี่ด้านหลัง อู้ทุ่งข้างหน้าสวยมากๆ ปลูกอะไรเนาะ <laughs> สวยมากๆค่ะ ปลูกอะไรเนาะหรืออาจจะเป็นแค่หญ้าหรือเปล่าเอ่ย จริงๆเนี่ยตัดไปตรงนี้ก็ได้นะคะ ปุ๊บ ตัดไปตรงนี้ดีกว่าอุ๊บ <laughs> นี่ ว้าว สวยมากๆค่ะ สองข้างทางสวยมากๆ เนี่ยอยู่ห่างจากบรัสเซลส์ครึ่งชั่วโมง แต่ก็ยังมีธรรมชาติอยู่เยอะมากนะคะ ไม่ได้ดูเป็นเมืองขนาดนั้น สุดยอดเลยค่ะ <laughs> มาอีกแล้วใช่ไหมเอ่ย เครื่องบิน <laughs> มาอีกแล้ว วู้ สวยงามเนาะในวันที่มีแดด บ้านเรือนน่าอยู่น่าอยู่ ทุกบ้านเลยค่ะ น่าอยู่มากๆ อุ้ย มองจากในกล้องฟ้าเป็นฟ้าหญ้าเป็นหญ้า สวยที่สุด โหดูบ้านนี้ดอกไม้ สวยมาก วู้ สวยมาก สุดๆ แดดแจ่มแบบนี้มีความสุขที่สุดค่ะ สุดๆ อากาศดีข้างหน้าคนเขาจะออกมาเดินกันเนาะ มาเดินรับแดดกันค่ะ ซอยนี้มีซากุระจะสวยเชียวค่ะ ว้าว ถึงซอยบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย